เรามาเริ่มจากตรงที่เลือกลอตเตอรี่ พอเลือกลอตเตอรี่แล้ว สังเกตไหมปุ่มจะเป็นสีเทาๆ ติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ แล้วปุ่มชำระเงินก็จะสีเข้ม กดเข้าไป พอมาถึงหน้านี้แล้วก็เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น ให้ QR code อยู่ตรงระหว่างกลางที่จะพอดีแคปหน้าจอ แคปหน้าจอ หลังจากแคปหน้าจอแล้วก็กดตรงที่สี่เหลี่ยมเล็กๆ ย่อหน้าจอเพื่อสลับไปที่แอปธนาคาร เลือกธนาคาร เมื่อเลือกธนาคารแล้วกดตรงที่สแกน QR code ด้านล่าง จากนั้นก็เลือกเพิ่มรูปภาพ เลือกแกลเลอรี่ แล้วก็เลือกภาพแคปหน้าจอที่เราแคปหน้าจอไว้ เสร็จแล้วก็เลือก QR code ที่เราแคปหน้าจอไว้ กดเครื่องหมายถูกด้านบน แล้วก็กดต่อไป กดต่อไปอีกครั้งจนกว่าชำระเงินจะสำเร็จ กดยืนยัน ใส่รหัสพินธนาคารมือถือของคุณเอง โอเค แจ้งเตือนการจ่ายเงิน แจ้งเตือนการสั่งซื้อสำเร็จ ทีนี้ก็กดย่อหน้าจออีก สลับไปที่กองสลากพลัส พอมาถึงหน้านี้แล้วก็เลื่อนดู แล้วก็กดไปที่ตู้เซฟ เพื่อดูว่าลอตเตอรี่เข้ามาหรือยัง โอเค เข้ามาแล้ว มันจะง่ายและเร็วนะครับสำหรับการสแกน QR code เพื่อชำระเงิน จะเร็วกว่าวิธีโอนเงิน แล้วก็กดที่หน้าหลัก เพื่อเลือกดูลอตเตอรี่ กดที่ดูทั้งหมด สามารถกดดูเรื่อยๆนะครับ กดจนกว่ามันจะไม่มีโชว์ขึ้นมา กดไปเรื่อยๆเลย กดดูทั้งหมดไปเรื่อย ชอบตัวไหนก็เลือกซื้อเอา มีเยอะแยะนะครับ มีลอตเตอรี่มากมาย กดดูเรื่อยๆ โอเคนะครับ